เอ้ยมาถึงไหนเลยขุดแล้ว เอาพี่ ไปเลย <laughs> โอ้ย เฮ้ย ไปไหน ต้องออกข้างอ่ะ ต้องออกขวานะพี่ฝนนะ
ติดเลยดิ
กูว่า ไอ้ที่เขาไปเนินอะไรนะ ทางตะตู่วิ่งก็อย่างนี้แหละกูว่านะ มาพี่
แค่นี้หมดแรงนะ
เฮ้ยผมไม่ดึงหน้าดีกว่าวะดึงสายดากดีแล้ว เนี่ย อะไร เอาออกขวานะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มา
เอาออกนี้ดีกว่า
ห้อยสบายห้อยห้อยอ่ะไป แป๊บนึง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 ติดไฟติดไฟ เออ
โอ้ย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  เอา เฮ้ย มาด้านต่อ เอาไปถึงนู่นก่อนเดี๋ยวผมไปดึงต่อรถพี่ต่อ อ่ะ เฮ้ย เอาหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอามา
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม เดี๋ยวกิ่งไม้พี่กิ่งไม้ หนึ่งสองสาม
ตกยกล้อได้ไหมห้อย
ฮะ
ตรงที่หน้ารอแล้วก็บึ้นไปอ่ะ
ค้ำแล้วพี่
เดี๋ยวก่อนพักก่อนเหนื่อย
โฮช็อตโอ้ยมันขุดซะขนาดนี้ เนินแรกก็เอาซะแล้วเว้ย เดี๋ยวไปดึงช่วยเดี๋ยว
เปิดเครื่องพัฒนาการก่อน เล่นอะไรกัน
ที่แรกเราต้องมาทางนี้ใช่ไหม โอ้โหแล้วก็มาชันใช่ ไปเอาเชือกมาเอาเชือกมา กูถ่ายวิดีโอไว้อยู่ยังไงมันก็ไม่รอดหรอก เอาเชือกมา
ถอยไปตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวฉันโห เอาแรงกินแรงที่ผายเลยน่ะ กินน้ำแป๊บ
เมื่อคืนหมดไปกี่ขวดเนี่ยทำไมต้องกินน้ำไวจัง พี่ฝน เมื่อคืนหมดไปกี่ขวดกินน้ำไวจัง ฮะ
ปิดคลิปนะปิดคลิป เอาเชือกจะหัววันนี่ไม่ได้
ไหนมาเอาออกดิเนี่ยมาออกดิ
ไม่กล้ายืนส่งมาตรงนี้ไม่กลัวหงายเฮ้ย
ฮะ ไม่ดึงเชือกออกสิ นะดึงที่ดึงออกมาออกจากหน้ากากนะ เฮ้ย ดับไหน กูตู้ตรงหน้าไว้ให้มึงหงายหลังก็พอแล้ว ไปพันกับเตาหม้อไปแล้ว เร็วฝนมาแล้วขึ้นไม่ได้นะ
เอาเลย แต่พี่ประคองกับลงคนละข้าง เดี๋ยวไง
ไม่เรามาดึงนี่ดีกว่ามันขามนยาวแล้ว ดึงตรงไว้ให้มันเดี๋ยวไอ้ไงหลังพอ อะ โอ้โห อะ
ไปหลังได้ไหม
ถอยได้ไหมเราพี่ผมไปดึงหลังให้มันไป
ฮะ
ผมจะส่งตรงหน้าไปให้พี่ไปดึงหลังให้มันเลย
ทำดู เอาไหนถอยหลัง นะ ถอยหลังใช่ไหม เอาหินใส่ไหม
เอาหินใส่หินใส่ เออ ทุกอย่างอยู่ในวิดีโอหมดแล้วครับ ทางดีมีวิธีครับ
แป๊บ
เอาเข็น
ถอยหลังให้หน่อย
เอาหนึ่งหนึ่ง ไม่ขึ้นแน่ลาก ไม่ขึ้นได้ไงไม่ขึ้นได้ไง เอา ฮะ
อ๋อร่องเก่าขึ้นตรงนี้เนี่ย
เออที่เก่าเราขึ้นตรงนี้แหละ ไปพี่ฝนทีเนี้ย
ฝนจะร่องไหน
ฝนขึ้นทางร่องผมดีกว่า
ไปทาง
ไปดึงรถผมขึ้นก่อนมา หมดไปกี่ขวดเนี่ยทำไมสภาพหมดแล้ว
เมื่อวานนะ กินข้าวมื้อเดียว
โอ้โห
เชื่อมเหล็กทั้งวันเลย เราไปกินหงไปกินไม่กี่แก้วเมาขวดนึงกิน4 คนอะเมา
ไม่ได้นอนด้วยเอ้า ให้รถไปขับไป ขายาว ไปคุณ แล้วนี่ดึง
ฮะเอาไง
เดี๋ยวลากสายก่อน ไม่ดึงตรงกลางนั่นแหละพี่ดึงตรงกลางแหละผมจะเอาเชือกให้มันเข้าก่อน เออฮะ
ยังแค่แตะเฉย
ไม่ได้เค้นมัน นี่เขาขึ้นทางนี้นี่พี่ฝนขึ้นทางนี้นะ เออ ก็เคยก็คุดนี่ กำคัดไหม <laughs> อะไรใส่ไหม อะไรใส่ไหม
หรือว่าจะเอาหน้าพิงบนนี้แล้วก็ค่อยๆปัดมาให้แข้งมันลอย
อ่า
ดีนะ
นี่ดีกว่าทางนี้ดีกว่ามา
หรือจะไปซ้ายขวาเอานี่กว่าฝั่งนั้นมันจะต่ำป่ะ
อ่ะ
ไม่นะ ไม่ได้
บังโซ่
เอาหินดีกว่าหินมาก้อนนึง
อะไรอะมึงเนี่ย มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ ฮ่าเฮ้ย เฮ้ย กับ
หัวโต
เอาพี่ใส่ไหนเนี่ย
พอดีเข้าร่อง เอาพี่บอล
มีแรงอะไรก็ช่วยหมด
มา
เฮ้ยยกล้อไอ้นี่อะไรยกบู
หลุดมา กระแทกไปเลยปล่อยแค่แทกไปเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง
เอาเข้าไง
ต้องถอยหลังหน่อยป่ะ รอพี่ถอยหลังหน่อยดีกว่าไหม
ตัวโซ่ว่ะ
ถอยหลังหน่อยแล้วก็กระแทกขึ้นไปเหมือนตรงนั้นอ่ะ
ชุดเหรอเอาหินมาลองแล้วชุดเหรอ
เออเหมือนตรงนั้นแหละ มันต่ำไปอ่ะ
สวยสวย
เดี๋ยวเอาหินกัน ได้ไหมได้แล้ว
อีกหน่อยเปล่า เอา
เอาไหม
เอาพอแล้ว มันแรงดีไหม นี่ของแท้ก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เอาแต่เนินแรกเลยใช่ไหมฮะ